สาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เปิด แปด สาวไทย ติดอันดับใบหน้าสวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ จากเว็บไซต์ ที ซี Candler ที่ได้เผยรายชื่อ หนึ่งร้อย ใบหน้าที่สวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ รวมเหล่าคนดังจากทั่วโลกมาประชันความงามแบบไร้พรมแดน โดยอันดับหนึ่งตกเป็นของแอนเดรีย บิเรนเตส นักแสดงสาวรุ่นใหม่จากฟิลิปปินส์ แต่งานนี้ก็มีสาวไทยติดอันดับอย่างมากมายเช่นเดียวกัน จะมีใครแล้วติดอันดับเท่าไหร่กันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ สอนชนสอนติดอันดับ หกสิบแปด ไอดอลสาวมากความสามารถอดีตสมาชิกวง ซี แอล ซี ที่ยังคงครองใจแฟนๆ ด้วยเสน่ห์และสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร เธอมีภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และน่าหลงใหลอย่างมาก อีกทั้งยังมีใบหน้าที่ดึงดูดให้คนตกหลุมรักเธอไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อิงฟ้าวราหะติดอันดับ ห้าสิบแปด สาวงามจากมิสแกรนด์ไทยแลนด์และรองมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่มีทั้งความสามารถความมั่นใจ และพลังที่ทำให้คนทั่วโลกนั้นจับตามองเธอ เธอกลายเป็นขวัญใจมหาชน และมีชื่อเสียงอย่างมาก ด้วยใบหน้าที่สะสวยและรอยยิ้มพิมพ์ใจทำให้เธอนั้นกลายเป็นสาวงามที่มีเสน่ห์อย่างมากทีเดียว ฟรีนสโรชา ติดอันดับ สี่สิบหก ตั้งแต่เป็นที่รู้จักก็ได้รับความสนใจไม่น้อย เธอนั้นเป็นสาวสวยหน้าหวานที่เหมาะกับทุกสไตล์ จะเมคอัพแบบเท่ๆชิคๆหรือเซ็กซี่เผ็ดร้อน ก็น่ามองแบบไม่เคยเปลี่ยน ส่งผลให้เธอนั้นถูกตาต้องใจแฟนๆอย่างล้นหลาม สมกับเป็นนางเอกรุ่นใหม่ที่น่าติดตามอย่างมากทีเดียว มินนี่นิชา ติดอันดับ สี่สิบเอ็ด ไอดอลสาวมากความสามารถ เธอเป็นสาวไทยที่ไปโด่งดังไกลที่เกาหลี เป็นหนึ่งในสมาชิกวง G-Idle และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ผลงานที่น่าติดตาม แต่ความสวยของเธอก็ยังถูกพูดถึง ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้ ไม่แปลกใจเลยค่ะที่เธอนั้นจะติดอันดับในปีนี้นั่นเอง ลิซ่าลาลิสา ติดอันดับ สิบแปด ราชินีแห่งเคป๊อปที่ตอนนี้เธอกลายเป็นศิลปินระดับโลก และมีผลงานทุบสถิติโลกอย่างมากมาย นั่นก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่นอกจากผลงานของเธอแล้ว เธอก็มักจะถูกจัดอันดับให้เป็นสาวงามที่มีใบหน้าสวยอยู่บ่อยๆ ด้วยหน้าตาบาร์บี้ ยิ้มสวยสะกดทุกคนจนหลงไหล บอกเลยว่าสาวลิซ่ามีเสน่ห์เกินร้อยจริงๆแพรพาริตา ติดอันดับที่ สิบหก สาวแพรพาริตาจากวง Baby Monster ไอดอลสาวสวยสัญชาติไทย น้องใหม่ที่ฮอตสุดๆแห่งวงการเคป๊อป เธอนั้นมีภาพลักษณ์เหมือนกับคุณหนูคุณใจ หวานหวานแซ่บซ่า ตามสไตล์ วาย จี แต่ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องความสวยของเธอนั้น ก็ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นเดียวกัน สวยเก่งจนคว้าใจแฟนๆไปได้อย่างมากมายเลยนั่นเอง เบกกี้ รีเบคก้า ติดอันดับ สิบสาม นักแสดงลูกครึ่งสุดปังที่มีทั้งความสวยและความเก่งเกินต้าน เธอเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จากผลงานการแสดงของเธอ บวกกับหน้าตาที่น่ารัก ถูกใจทั้งสาวๆหนุ่มๆ เธอนั้นมีเสน่ห์และความอินเตอร์ที่ได้ใจ จนชวนหลงใหลได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สีตราวงกระจ่าง ติดอันดับ แปด สาวไทยที่ก้าวไกลไปในวงการระดับโลก เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดอันดับความสวยอยู่บ่อยๆ ทั้งยังได้รับอันดับต้นๆแทบทุกครั้ง ด้วยความที่สวยสะกดทุกสายตา และเสน่ห์ความน่ามองที่ดึงดูดผู้คนได้อย่างมาก ไม่แปลกใจที่ใบหน้าของเธอนั้นจะถูกตาต้องใจ และกลายเป็นสาวไทยที่อันดับสูงที่สุดในโพลนี้นั่นเอง